สวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ PC กรีนะครับวันนี้ผมมาในส่วนของ ร้านศูนย์บริการซ่อมในปัตตานีนะครับ คือบางทีเพื่อนๆก็อยากรู้ว่าเวลาเครื่องซักผ้าตู้เย็นเราเสียเนี่ยเราจะเอาไปซ่อมที่ไหนในปัตตานีนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมพามาให้ดูรายละเอียดอีกทีจากกับในส่วนของ ร้านเขาว่าเขาซ่อมอะไรได้บ้างนะครับยี่ห้ออะไรบ้างนะครับวันนี้เรามาพบกับในส่วนของร้าน PK อิเล็กทรอนิกส์นะครับ ครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูแต่ละแผนกนะครับก็ในส่วนของแต่ละแผนกที่เราจะเข้าโอเคครับ โอเคครับ ก็มากันที่แผนกแรกนะครับอันนี้แผนกในส่วนของ เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าสินค้าเล็กนะครับก็ในส่วนของเราจะซ่อมในส่วนตั้งแต่พัดลมเลยนะครับหม้อหุงข้าวหรือว่าเป็นในส่วนของเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เป็นในส่วนของไมโครเวฟเป็น เครื่องไฟฟ้าชิ้นเล็กนะครับ อันนี้เราจะพามาดูในส่วนของแต่ละเครื่องนะครับก็อันนี้ในส่วนของ ปั๊มน้ำช่างเขาก็ซ่อมได้นะครับเครื่องในส่วนของเครื่องปั๊มน้ำ หม้อหุงข้าว บางทีลูกค้าคิดว่า ในส่วนของหม้อหุงข้าวเราที่เราใช้อยู่ที่บ้านเนี่ยเกิดมันเสีย บางทีอาจจะซ่อมได้นะครับก็คือพามาที่ร้าน PK อิเล็กทรอนิกส์นะครับ เราสามารถซ่อมได้นะครับอันนี้เดี๋ยวเราพาไปดูช่างในส่วนของ ทีมงานของร้าน PK อิเล็กทรอนิกส์นะครับ โอ้โหเข้ามาก็เจอในส่วนของ พนักงานซ่อมนะครับ อันนี้ในส่วนของช่างเนี่ย ตกใจละสิเป็นผู้หญิงนะครับ คือในส่วนร้าน PK อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยก็คือในส่วนของช่างมีทั้งผู้หญิงผู้ชายนะครับอันนี้ผมก็เพิ่งเห็นนะครับ โอเคครับ ช่างครับอยากจะรู้ว่า ช่างทำงานนานยังครับผมที่นี่
มาฝึกงานค่ะ
เอามาฝึกงานเนาะอ๋อเป็นน้องฝึกงานนะครับ อันนี้น้องก็ทำเองนะครับในส่วนของซ่อมอะไรครับ
เครื่องปั่น
โอ้โหเป็นเครื่องปั่นนะครับ ปัตตานีเราร้าน PK อิเล็กทรอนิกส์นะครับช่างไม่มีแต่ผู้ชายนะครับอันนี้น้องผู้หญิงเขามาฝึกงานนะครับในส่วนของช่างอิเล็กทรอนิกส์นะครับ น้องเรียนแผนกอะไรครับ
อิเล็กทรอนิกส์
อิเล็กทรอนิกส์นะครับโอ้โหเก่งมากเลยครับ แล้วก็ในส่วนตัวนี้น้องก็ซ่อมในส่วนของเครื่องไฟฟ้าที่เป็นชิ้นเล็กนะครับก็พวกในส่วนของ เครื่องปั่นหรือว่าพัดลมอะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวเราดูกันสักนิดนึงน้องเขาบัตรตีเดี๋ยวหาว่า น้องเขาทำไม่เป็นนี่นะครับ โอ้โห ทำเก่งกว่าผมอีกอ่ะ จริงๆผมก็เรียนในส่วนของช่างไฟนะครับแต่ทำไม่ได้ขนาดนี้นะครับน้องเขาเก่งกว่านะครับ เดี๋ยวพี่ถามหน่อยนิดนึงน้องเรียนอยู่ปีไหนแล้วครับ
อยู่ปวส.1
ปศ.1นะครับที่โรงเรียน
เทคนิคกาญจนาภิเษกปัตตานี
โอเคเทคนิคกาญจนาภิเษกปัตตานีนะครับก็อยู่ทางที่เราจะไปหาดใหญ่นะครับจากปัตตานีไปแยกดอนยางแล้วขึ้นไปหาดใหญ่นะครับ อันนี้ปศ.1นะครับ ก็ในส่วนของร้าน PK เนี่ยก็จะมีในส่วนของแผนกทีมซ่อม ในส่วนของฝั่งนี้ก็จะเป็นในส่วนของเครื่อง ไมโครเวฟนะครับ อันนี้ช่างใหญ่ในส่วนของแผนกของในส่วนของเครื่องไฟฟ้าชิ้นเล็กนะครับ ก็ถ้าเกิดลูกค้า สนใจซ่อมหรือว่าเข้ามาสอบถามอาการเสียของเครื่องใช้ไฟฟ้าชิ้นเล็กได้นะครับ อันนี้ดูอะไร แล้วก็ในส่วนของสินค้าที่ลูกค้าเอามาซ่อมนะครับก็มีตั้งแต่เครื่องเสียง แล้วก็ในส่วนของ เตารีดโอเคครับแล้วเราก็มาในโซนของแผนกเครื่องซักผ้านะครับ แต่ละแผนกก็จะมีในส่วนของ ช่างประจำแผนกนะครับก็คือดูทั้งในส่วนของหน้าร้านแล้วก็ในส่วนของนอกร้านนะครับก็ในส่วนของบริการ ก็ช่างก็ออกไปดูในส่วนของข้างนอกให้ด้วยที่บ้านลูกค้าเลยนะครับบางทีลูกค้าไม่สะดวกจะยก ก็ช่างเขาจะไปยกมาจากที่บ้านลูกค้าหรือว่าในส่วนของช่างก็เข้าไปดูในส่วนของบ้านลูกค้าถ้าเกิดซ่อมแก้ไขได้ก็เขาจะซ่อมไปที่บ้านลูกค้าเลยนะครับก็เป็น ทางเลือกที่สะดวกสำหรับคนปัตตานีนะครับก็เราดูมีในส่วนของทีมงานช่างนะครับ อันนี้เราจะมาดูในส่วนของ ช่างซ่อมเครื่องซักผ้านะครับอันนี้ช่างซ่อมอะไรอยู่ครับผม เครื่องซักผ้านะครับก็เป็นแบบ2ถังนะครับอันนี้ส่วนก็คือช่างจะเปลี่ยนมอเตอร์นะครับเพราะว่าในส่วนของมอเตอร์เนี่ยก็น่าจะพังแล้วล่ะ ก็ช่างเปลี่ยนมอเตอร์ตัวใหม่นะครับ ทีนี้ในส่วนของการซ่อมเนี่ยหรือว่าการ test เนี่ยช่างเขาก็ ทำได้เลยครับ จริงๆก็ในแต่ละแผนกเนี่ยจะมีในส่วนของช่าง หลายคนนะครับก็ บางทีช่างก็ออกไปโซนข้างนอกนะครับอันนี้เป็นในส่วนของห้องแผนกเครื่องซักผ้านะครับ สินค้าเครื่องซักผ้าบางตัว ก็ตั้งอยู่ตรงนี้ก็ในส่วนของคอยลูกค้ามารับหรือว่าในส่วนของสินค้าที่ เสียแล้วก็คอยอะไรอยู่นะครับแต่ถามว่าที่เยอะแบบนี้ก็คือในมันมีสินค้าที่เข้ามาต่อเนื่องนะครับก็ไม่ใช่ว่าเราช่างเราไม่ได้ซ่อมนะครับก็คือในส่วนตัวเนี้ย ทางศูนย์ PK เขาเนี่ยก็คือซ่อมแล้วก็ออกไปซ่อมแล้วก็ออกมาโดยที่ว่ารับเข้ามาใหม่เนี่ยก็ เป็นปริมาณที่เยอะมากนะครับก็ตอนนี้จริงๆ แผนกเขาจะมีอยู่ที่3 ถึง 4ครับก็มาในส่วนของโซนในส่วนของตู้เย็นนะครับแล้วก็ ตู้แช่ ก็ในส่วนของห้องนี้จะเป็นในส่วนของโซนตู้เย็นตู้แช่นะครับก็ช่างเขาจะในส่วนของแผนกซ่อมในส่วนของ นี่นะครับทีมงานช่างของตัวแผนกตู้เย็นตู้แช่นะครับ ก็เราจะมาดูในส่วนของการซ่อมหรือว่า ในส่วนของการดูแลสินค้าที่ช่างเขาจะดูแลอยู่นะครับ อันนี้ในส่วนของตู้เย็นนะครับที่เราซ่อมอยู่นะครับ นี่นะครับก็ในส่วนของ ช่างกำลังคอยซ่อมอยู่นะครับ ผมเดาว่าน่าจะเปลี่ยนคอมเพรสเซอร์นะครับหรือว่าเช็คในส่วนของระบบความทำเย็นนะครับ ก็ช่างเขาจะอยู่ในส่วนของโซนซ่อมนะครับ อันนี้เป็นอะไรหรือว่าเป็นในส่วนของสินค้าที่ซ่อมแล้วก็ซ่อมเสร็จแล้วก็คอยลูกค้า อันนี้แจ้งไว้ว่าคอมเสียนะครับก็คืออาจจะ คอยคอมเพรสเซอร์หรือว่าคอยอะไรนะครับก็จะมีหลากหลายยี่ห้อนะครับที่ซ่อมแล้วก็ในส่วนของโซนในส่วนของ ตู้แช่นะครับตู้แช่ซ่อมได้ทุกรุ่นทุกแบบเลยนะครับในส่วนร้าน PK ลูกสิ่งก็จะซ่อมในส่วนของเครื่องเย็นที่มีระบบ ส่วนนี้จริงๆก็จะมีในส่วนของระบบทำความเย็นด้วยก็คือในส่วนของความเย็นทุกตัวเลยนะครับแม้กระทั่งแอร์ก็คือในส่วนของเนี่ยน้ำยาก็อาจจะเป็นน้ำยาใกล้เคียงหรือตัวเดียวกันนะครับก็ช่างเขาจะเป็นในส่วนของทีมงานที่อยู่ในส่วนของความเย็นก็คือแอร์อะไรพวกนี้ก็จะอยู่ในส่วนของนอกร้านนะครับก็คือไปดูหน้างานลูกค้า ครับก็มาพบกับในส่วนของแผนกอะไหล่นะครับก็ในส่วนของร้าน PK ลึกหนึ่งก็จะมีในส่วนของแผนกอะไหล่ที่มีสินค้าหรือว่าในส่วนของอะไหล่ที่ในส่วนของการซ่อมก็ลูกค้าสามารถเข้ามาซื้อหรือว่า รับในส่วนของแผนกอะไหล่ได้นะครับก็คือจะมีในส่วนของ อะไรทุกชิ้นส่วนของเครื่องซักผ้าหรือว่าตู้เย็นหรือว่าในส่วนของเครื่องใช้ไฟฟ้าเกือบทุกชนิดนะครับลูกค้าสามารถเข้ามาสอบถามหรือว่าหาในส่วนของอะไหล่ที่นี่ได้นะครับก็ สะดวกในส่วนของการซ่อมบำรุงนะครับก็มาพบกับในโซนของห้องที่เป็นในส่วนของแอดมินนะครับ ลูกค้าที่เข้ามาติดต่อในส่วนของแอดมินร้านหรือว่าในส่วนของ แผนกแอดมินนะครับก็คือจะมีแผนกต้อนรับอยู่ตรงโซนนี้นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูข้างในนะครับครับเราก็มาเจอกันในส่วนของแผนกต้อนรับนะครับก็คือในส่วนของ แผนกต้อนรับก็คือลูกค้าสามารถติดต่อเข้ามาที่แอดมินได้นะครับในส่วนของห้องของแอดมินนะครับก็คือ เวลาลูกค้ามาติดต่อหรือว่า รับสินค้าซ่อมหรือชำระเงินก็จะมาในส่วนของโซนนี้นะครับจะมีพนักงานอยู่ตรงประจำเคาน์เตอร์อยู่3คนนะครับ เดี๋ยวเรามาสอบถามในส่วนของแอดมินดูนะครับว่าทางร้านเนี่ย เขาซ่อมอะไรได้บ้างนะครับ ครับ ก็ซ่อมอะไรได้บ้างครับผมที่ร้าน
มีซ่อมหลายยี่ห้อค่ะ แต่ที่จะเป็นศูนย์ก็จะมีอยู่ แรกๆคือ Haier โตชิบ้าฮิตาชิ
ครับ ครับ
แล้วก็ทีฟาวแล้วก็อีกอย่างหนึงก็คือ ชาร์ป
ครับผม
ค่ะมีหลายยี่ห้อ
ก็จริงๆที่ปัตตานีเราเนี่ยก็เป็นศูนย์บริการก็เอาว่าที่ใหญ่ที่สุดในปัตตานีก็จะมีที่ร้าน TK อิเล็กทรอนิกส์เลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าสามารถเข้ามาซ่อมเครื่องซักผ้าได้ก็คือตั้งแต่วันไหนนะครับ ร้านหยุดวัน
เปิดทุกๆวันปิดเฉพาะวันศุกร์ค่ะ
โอเค ก็ร้านเขาจะปิดเฉพาะวันศุกร์วันเดียวนะ
ค่ะ เปิด 8 โมงเช้าปิด5 โมงเย็นค่ะ
ครับผม
ใช่
ได้ก็ในส่วนของ น้องแอดมินนะครับ ก็คือในส่วนของติดต่อในส่วนของบริษัท ก็คือในส่วนของเรื่องการเคลมอะไรเคลมสินค้าก็
ใช่ใช่ค่ะ
เช็คในส่วนของเรื่องการประกันสินค้าเนี่ย ก็คือเข้ามาเช็คกับน้องแอดมินได้นะครับ
ได้
แล้วก็ในส่วนของโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ให้นะครับ ก็คือลูกค้าสามารถเข้ามาในส่วนของติดต่อแอดมินที่โต๊ะได้นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรามาพบกับในส่วนของบอสใหญ่ของร้าน TK ลึกสนึกนะครับ ก็ในส่วนของเนี่ยอยากจะให้ในส่วนของ บอสใหญ่เล่าประวัติในส่วนของร้าน TK คร่าวๆนะครับ อยากให้ ทางลูกค้าหรือว่า ผู้ที่ติดตามชมอะไรเนี่ย ก็เพื่อนๆก็อาจจะได้รู้จักว่าร้าน TK ก่อตั้งมาเมื่อไหร่ แล้วทำซ่อมในส่วนของอะไรบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวขอให้ช่างเขาแนะนำนะครับผม
ครับสวัสดีครับ ก็ในส่วนของร้านพีเคก่อตั้งมาจริงๆตั้งแต่ปี 2542 ก็ประมาณ 20 กว่าปี ให้หลังมาครับ
ครับผม
หลักๆเมื่อตอนนั้นที่ เราซ่อม จะเป็นทีวีจอแก้วเสียเป็นส่วนใหญ่ณสมัยนั้น
ครับผม
แต่ตอนหลังเทคโนโลยีเปลี่ยนก็มีเครื่องซักผ้า มีตู้เย็นแล้วก็เครื่องเย็นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยแล้วก็พวก LCD ครับ
ครับผม ก็จริงๆร้าน PK เนี่ยก่อตั้งมาช่างทำกันกี่คนครับเมื่อก่อนนี้
ตอนแรกก็ ครั้งแรกที่เปิดร้านเป็นครั้งแรกเมื่อปี
ครับผม
42 ก็ทำคนเดียวครับผมเป็นคน
โอ้อันนี้เป็นในส่วนของช่างที่สร้างเนื้อสร้างตัวมาจากช่างคนเดียวนะครับ
ลงมือเอง
ก็ มีในส่วนของแผนกซ่อมที่เราดูเมื่อกี้ไปเนี่ยว่าในส่วนของแผนกซ่อมเนี่ยก็มีหลายแผนกเลยครับ พนักงานที่อยู่ตรงนี้ก็ประมาณสักเท่าไหร่ครับ ตอนนี้
ตอนนี้ 17 ครับ
17 คนนะครับ ก็คือในส่วนของทีมงานที่อยู่ในร้าน PK หนึ่งก็ 17 คนเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็ในส่วนของช่างเขาซ่อมที่นี่เราซ่อมอะไรได้บ้างครับผมเอาแบบตอนนี้
ตอนนี้เครื่องใช้ไฟฟ้าทุกอย่างครับ ตั้งแต่เป็นสินค้าเล็กเครื่องใช้ไฟฟ้าเล็กๆกระติกน้ำร้อนเตารีดซ่อมจนกระทั่งเป็นสินค้าใหญ่ตู้แช่และก็เครื่องปรับอากาศนะครับ
ครับ โอเคครับ
เครื่องรวมถึงเครื่องเย็นเครื่องซักผ้า
ก็ในส่วนของตัวนี้ที่ร้าน PK ซ่อมเนี่ยก็จะมีในส่วนของ เครื่องไฟฟ้าทุกชนิดที่เสียบปลั๊กไฟเข้าไปก็ช่าง PK เขาอาจจะ ดูแลให้ได้นะครับแล้วก็ในส่วนของบริการนอกพื้นที่หรือว่าต่างอำเภออะไรเนี่ยก็คือทีมงานช่างก็จะมีไหมครับผม
มีซับอยู่ทุกอำเภอครับที่ว่าช่วยดูแลเพื่อความรวดเร็วแล้วก็ในส่วนของ
อ๋อ
พนักงานร้านเองก็วิ่งครอบคลุมพื้นที่ปัตตานีทั้งหมดครับ
ครับผมก็อย่างซับนอกๆเนี่ยก็จะมีในส่วนของทีมช่างก็อย่างผมเองก็เคยติดต่อไปในส่วนของทีมซับของร้าน PK อิเล็กทรอนิกส์ที่อยู่นอกเขตเมืองนะครับก็ในส่วนของ ดูแลได้ทั่วถึงนะครับก็คือให้ลูกค้าวางใจเลยว่า ร้าน PK เราดูแลให้ทั่วถึงนะครับก็เราก็ มีบริการถึงที่ด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของ คิดว่า ร้าน PK เนี่ย มีอะไรให้ตอบแทนลูกค้าบ้างครับ อันนี้ต่อไปในอนาคต
ก็สิ่งที่เราทำอยู่แล้วก็ตอนนี้ให้ทั้งบริการและก็ให้ทั้งใจกับลูกค้าครับ
โอเคครับผม แล้วในส่วนของคนปัตตานีคิดว่าคุณจะไปซ่อมเครื่องซักผ้าหรือว่าตู้เย็นหรือว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ไหนครับก็จริงๆผมแนะนำในส่วนของร้าน PK อิเล็กทรอนิกส์เลยนะครับเป็นศูนย์บริการก็หลากหลายแบรนด์เลยนะครับก็ลูกค้าสามารถเข้ามาใช้บริการได้นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่นะครับขอบคุณครับ
ครับ